สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาพบกับการสอนอ่านคำที่ประสมสระเอ ในคลิปที่ห้าชั่วโมงที่ห้านะคะ ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนไปฝึกอ่านตามครูเลยนะคะ ซอเอเซ เซ หอเอเหเอกเฮ เฮ อเอเอ จอเอเจ เอเจ ตออาตา ขอเอเข ตาเข ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา ทอเอเท ยออายาเอกย่า เทย่า อเอเอไม่โทเอ ตอเอเตไม่โทเต้ เอเต้ ลออิลิ กอเอเก ลิเก เอาละค่ะทีนี้เรามาดูความหมายของคำนะคะเด็กคนนี้ชื่อ เอ เจ ส่วนเด็กคนนี้ชื่อเทย่านะคะเด็กผู้ชายชื่อ เอ เจ เด็กผู้หญิงชื่อเทย่านะ อ เอ เอ จอ เอ เจ เอ เจ ทอ เอ เท ยออายาไม่เอกย่า เทย่า ต่อไปนะคะการนั่งในท่าที่สบายนะคะเราเรียกว่านั่งเอเต้นะคะสะกดตามครูนะอเอเอไม่โทเอ ตอเอเตไม่โทเต้ เอเต้ อ่าเอเต้นะคะต่อไปนะอันนี้คือลิเกนะ อ่าเป็นการแสดงของไทยอย่างหนึ่งนะคะสะกดตามครูนะคะลออิลิ กอเอเก ลิเก อ่าเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูการร้องลิเก ประมาณนี้นะคะ เป็นการแสดงของทางภาคกลางนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ อ่า ดูชายคนนี้เดินไม่ตรงนะคะ เรียกว่าเดินเซนะคะ ซอเอเซ มออามา เซมา ต่อไปนะคะ ชายคนนี้ชื่อตาเขนะคะ ตออาตา ขอเอเข ตาเข ค่ะ ตาเขในเรื่องนี้ก็ดูท่าทางจะมีอาชีพเป็นลิเกด้วยนะ อาชายคนนี้ชื่อตาขำนะคะ ตออาตา ขออำขำ ตาขำ อ่า ต่อไปนะคะ อันนี้เรียกว่าร้องรำนะคะ ร้องรำก็คือร้องเพลงไปด้วย รำไปด้วยนะคะ รอองอรองโทร้อง รออำรำ ร้องรำ อ่า เดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูนะคะ อ่า อันนี้เป็นแม่บานเย็นรากแก่นนะคะ เป็นศิลปินของไทยนะคะ ที่ อ่า ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่รำสวยร้องเพลงก็เพราะนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ร้องรำ ร้องไปด้วย รำไปด้วยนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ อันนี้คือร้องเฮนะคะ ร้องเฮ เดี๋ยวหยุดไว้ก่อน อ่า รอองอรองโทร้อง หอเอเหเอกเฮ ร้องเฮ อ่า ร้องเฮนะคะ ในที่ครูให้ยกมายกมาให้ดูนี้ก็เป็นตัวอย่างการร้องเฮนะคะ อ่า โอเค เป็นแบบนี้นะคะ อ่า ต่อไปค่ะ เฮฮา ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา เฮฮา ก็คือ อ่า สนุกสนานนะคะ ร่าเริงนะ หัวเราะกันสวนเสเฮฮานะคะ อ่ะ ทีนี้มาอ่านเรื่องตามครูบ้างนะคะ หนึ่ง ทอเอเท ยออายาเอกย่า เทย่า ทออำทำ ทออาทาเอกท่า อเอเอโทเอ ตอเอเตโทเต เอเต ดออูดู ลออิลิ กอเอเก ลิเก เทย่าทำท่าเอเต้ ดูลิเก อ่า เทย่าก็ทำท่าเอเต้ก็คือนั่งนั่งท่าสบายเลยนะคะ ดูลิเก สอง อเอเอ จอเอเจ เอเจ ซอเอเซ มออามา หออาหา ทอเอเท ยออายาเอกย่า เทย่า เอเจเซมาหาเทย่า อ่า เอเจ นะคะ ก็เซมาหาเทย่ามานั่งใกล้ๆกับเทย่านะ สาม ลออิลิ กอเอเก ลิเก ชออือชื่อเอกชื่อ ตออาตา ขอเอเข ตาเข กออะกะ ตออาตา ขออำขำ ตาขำ ลิเกชื่อตาเขกะตาขำ อ่า ลิเกนะคะ แสดงว่าตาเขกะตาขำมีอาชีพเป็นลิเกเนาะ ลิเกชื่อตาเขกะตาขำนะคะ สี่ ตออาตา ขอเอเข ตาเข รอองอรองไม่โทร้อง รออำรำ ตออาตา ขออำขำ รอองอรองไม่โทร้อง หอเอเหเอกเฮ ตาเขร้องรำ ตาขำร้องเฮ อ่า ตาเขก็ร้องไปด้วย รำไปด้วยนะคะ ส่วนตาขำนี่เขาถนัดร้องเฮนะคะ ร้องเฮก็คืออย่างเช่น อ่า เฮกาบเฮเรืออย่างนี้นะคะ เฮชมนกอย่างเงี้ยนะคะ อ่า ต่อไปห้า อเอเอ จอเอเจ เอเจ กออะกะ ทอเอเท ยออายาเอกย่า เทย่า ดออูดู ลออิลิ กอเอเก ลิเก ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา ดออีดี เอเจกะเทย่า ดูลิเก เฮฮาดี อ่า คราวนี้เรามาอ่านเรื่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าห้าชั่วโมงที่ห้านะคะ ของการฝึกอ่านสระเอ นะ อ่านตามครูนะคะ หนึ่ง เทย่าทำท่าเอเต้ ดูลิเก สอง เอเจเซมาหาเทย่า สาม ลิเกชื่อตาเขกะตาขำ สี่ ตาเขร้องรำ ตาขำร้องเฮ ห้า เอเจกะเทย่า ดูลิเกเฮฮาดี อ่า เรื่องนี้เป็นเรื่องของใครคะนักเรียน เป็นเรื่องของเทย่าใช่ไหมคะ เทย่ากำลังดูอะไรคะ อ่า ดูลิเกนะคะ แล้วใครเซมาหาเทย่าคะนักเรียน ใครคะคนนี้ เอเจ นะคะ เอเจ เซมาหาเทย่า อ่า ลิเกที่ เอเจ กะเทย่าดูก็คือลิเกตาเขกะตาขำนะคะ ตาเขชอบร้องรำ แล้วใครชอบร้องเห่คะนักเรียน ตาขำใช่ไหมคะ ตาขำชอบร้องเห่ เอเจ กะเทย่าดูลิเกเฮฮาดีนะคะ ก็คือสนุกดีนั่นเองนะคะ อ่า เป็นไงบ้างคะ เราเรียนสระเอมาครบห้าชั่วโมงแล้วนะคะ ครูหวังว่านักเรียนก็คงจะอ่านคำที่ประสมสระเอได้ถูกต้องและคล่องแคล่วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ